สวัสดีค่ะ อาจารย์เจี๊ยบนะคะ สื่อกรรมนะคะ อาจารย์จะมาตั้งจิตอธิษฐานนะคะ พร้อมที่จะสื่อกรรมไปกับคุณนะคะ คนที่เข้ามาดูคลิปของอาจารย์ แสดงว่าพร้อมที่จะแก้ไข คือว่าสุดๆ แล้วชีวิตนี้ไม่ไหวแล้วนะคะ ที่มาเจออาจารย์นะคะ อาจารย์จะตั้งจิตอธิษฐานนะคะ จะสื่อกรรมว่าคุณติดกรรมอะไรมานะคะ คุณทำกรรมอะไร คุณกำลังเจอวิกฤตอะไรอยู่ตอนนี้นะคะ อาจารย์จะคนสับไพ่แล้วหยิบไพ่นะคะ ตั้งจิตอธิษฐานไปพร้อมๆ กันนะคะ ภาวนาไว้นะ อธิษฐานจิตว่าเราติดกรรมอะไรอยู่นะคะ ปัญหาที่เกิดจากเรานะคะ คุณกำลังเป็นอะไรอยู่นะคะ อาจารย์หยิบไพ่มาหนึ่งใบนะ อาจารย์หยิบไพ่มาแล้วนะคะ อธิษฐานจิตแล้วนะ คนที่เข้ามาเห็นคลิปนี้นะคะ กำลังติดปัญหาหนี้สินนะคะ รุมเร้ามากเลย ปัญหาแบบตันทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ เงินแทบจะไม่เหลือนะคะ กู้ดอกนะคะ ทั้งนอกระบบทั้งในระบบตันไปหมดแล้ว ใช่ไหมคะ ถ้าใช่พิมพ์คำว่าสาธุนะ เราจะพร้อมแก้ไขไปด้วยกันนะคะ อาจารย์ขอสื่อกรรมก่อน สิ่งที่คุณเป็นแบบนี้ ที่เป็นหนี้เป็นสินแบบนี้ เป็นเพราะคุณน่ะ เคยเอาเงินพ่อแม่มา แล้วคุณไม่ได้คืนเขานะคะ หนึ่งนะคะ สอง กรรมอาจจะเอาเงินนะคะ ไปช่วยเหลือหรือเอาเงินไปทำแท้งนะคะ สาม กรรมจากอดีตนะคะ ที่เราไม่สามารถนะคะ จะรู้ได้นะคะ สี่ คือเกิดจากใช้เงินเกินตัวนะคะ ใช้เงินเกินตัว ในสี่ข้อนี้คุณมีข้อไหนบ้างนะคะ แต่ไม่เป็นไร ล้างสนิมในใจนะคะ ให้ขออโหสิกรรม ให้คุณนะคะ รักษาศีลห้า นั่งสมาธินะคะ อันนี้วิธีแก้นะ นั่งสมาธิแล้วหยอดเงินวันละ 20 บาท และอธิษฐานจิตว่า ลูกเป็นหนี้ใคร เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย ที่ลูกเคยติดค้าง ลูกขอชดใช้ทุกบาททุกตังค์ หยอดเงินใส่กระปุกไว้วันละ 20 บาท ให้ครบอายุนะคะ จดไว้ให้ครบอายุ แล้วนำเงินตรงนี้ไปใส่บาตรแล้วกรวดน้ำนะคะ เอาขออโหสิกรรมนะคะ แล้วนับจากนี้ต่อไปชีวิตคุณจะดีขึ้นนะ หรือว่าถ้านั่งสมาธิไม่ได้ก็สวดคาถาเงินล้านเก้าจบก็ได้นะ และอธิษฐานจิตเอานะคะ หากคลิปนี้มีประโยชน์นะคะ ให้คุณกดแชร์ กดไลค์สำหรับคนที่กำลังเป็นหนี้เป็นสินที่ไม่ไหวแล้ว ถ้าเขาได้เจอคลิปนี้มีทางออกและเป็นทางที่ไม่เสียเงินเสียทอง ทำแล้วสบายใจก็ควรจะทำนะคะ หมั่นขออโหสิกรรมบ่อยๆ นะ แล้วเราจะผ่านไปด้วยกันนะคะ กดติดตามคลิปอาจารย์ไว้นะ อาจารย์เจี๊ยบสื่อกรรมนะคะ ยินดีที่เราได้เป็นที่พึ่งทางใจกันนะคะ